แล้วดูคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์บ้านอะไรยานต้องปีทั้งคนดูมันยากแล้วน่ารักมากเหมือนเป็นเราขับยานอวกาศจริงๆอ่ะ มาที่ Kids Club ยานอวกาศ
หรือ Astro Club ค่ะ
เนี่ยลมแรงมากจะปลิวแล้วเพิ่งจากหน้าม้ามา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
ใช่เพราะยานจอดอยู่ต้องมีลมแรงออกมานะคะ
ที่นี่ก็จะมีสองชั้นเลยนะคะ
สภาพเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็คือชั้นที่สองนะคะเดี๋ยวเราดูชั้นสองก่อนค่อยลงไปข้างล่าง
เนี่ย Kids Club ไม่เหมือนใครเพราะว่ามีสองชั้น ชั้นชั้นแรกจะเป็นชั้นเด็กชั้นชั้นที่สองเป็นชั้นโต
แล้วก็แบบเครื่องเล่นทันสมัยมากเลย
หรูหรามากเลย แต่มีเกมทุกตรงเลย
เดี๋ยวเราลองไป
ไปเป็นสนุกเกอร์ปะ
อันนั้นถูก เออแล้วก็มีเกมด้วยนะคะเกมที่เราชอบเล่นมาก
ทุกคนเหมือนอยู่ในยานอวกาศจริงๆอ่ะ มันเหมือนแบบเป็นหน้าต่างเลยยาน
อะไรกันนะ สามสี่ไป แล้วก็ให้ลงดูนะคะ เย้ สามสี่ ก่อนไหมโอเคเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นต่อได้เลย อันนี้ก็มีวิดีโอเกมด้วยค่ะสำหรับผู้ชาย
เล่นวิดีโอเกมสำหรับผู้ชายเหรอคะ
ก็นี้ก็เป็นหนักของผู้ชาย
โอ้โหน่ารักมาก
อันนี้คือเก้าอี้พลาสติกค่ะชอบมาก
ชอบมากเลยอ่ะ เป็นธีมสีน้ำเงินด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้วิวนี้นะคะจะเป็นสวนน้ำเด็ก
เด็กแล้วก็เป็น
เห็นชัดมาก
ค่ะ
นี่เป็นโมเดลที่แรงมากมากคนมีลิงก็ไม่รู้เล่นไม่เป็น นี่คือการปาเป้าที่เป็นคนเล่นมาก่อน
นอกจากเหรียญ
คนไฮไลท์ของขับตรงนู้น จะเป็นหน้ายานคือมันจะเป็นวิดีโอเกมแล้วเหมือนเราบังคับยานอวกาศจริงๆ แล้วดูคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์บ้านอะไรยานต้องปีทั้งคนดูมันยากแล้วน่ารักมากเหมือนเป็นเราขับยานอวกาศจริงๆอ่ะ ทุกคนเวอร์มากทุกคนดู แล้วมันก็จะเหมือนมันจะมีแบบเออมันจะมีแสงด้วยนะคะ
คนอันนี้คือ PlayStation ไฟว์เครื่องใหม่ล่าสุด
โอ้ my god ที่นี่นะคะเขาแบบใส่ใจรายละเอียดทุกซอกทุกมุมเป็นอวกาศสีเทาสี
มีตัวนี้ด้วย
ทุกคนอันนี้เป็นตู้คีบซึ่งเราเอาเหรียญโทเค็นมาแลกได้นะ
คนที่มีการจำลองด้วย นี่น่ารักอ่ะ มีสองตัวค่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน
ตรงนี้คือแบบพื้นมันแบบนี่มากเลยอะ
แล้วก็มีเก้าอี้นุ่มด้วยทุกคนไม่แข็งด้วยมีแตงเก้าอี้นุ่มมากเลย โอ้ยน่ารัก มีการจำลองด้วยทุกคน
ตอนนี้คือเราอินกับ
อันนี้ก็เป็นโซนดูการ์ตูนเด็ก
หรือว่าพ่อแม่มานั่งผ่อนคลายได้
อันนี้ก็เป็นของเล่นไม้ด้วยตรงนี้ตรงนี้
นี่อันนี้เห็นสวนน้ำเห็นชัดมาก
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเล่นไม้ค่ะของเล่นปลอดสารพิษค่ะปลอดภัยสำหรับเด็กๆได้
ใช่ทุกคนเราไม่มีเสี้ยนปลอดสารพิษแล้วแบบ
มันน่าสับมากเลยอ่ะเนี่ย
เนี่ยมีน้ำด้วย
นี่มีการต่อสัตว์ด้วย
ใช่โอเคเดี๋ยว
มีเก้าอี้พลาสติกด้วยโอ้น่ารักแล้วก็เล่นเกมอีกยังมีฝั่งนู้นอีกเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันไหมคะ
มันจะมีฝั่งนั้นอีกปะ เดี๋ยวเราไปดูอ้อมหลังกัน แล้วก็ถ้าใครสงสัยว่าอันนี้คืออะไรก็คือถ้าเราเช็คอินแล้วอ่ะเราจะได้สาย wristband แบบนี้มาแล้วก็ถ้าแบบใส่แล้วจะแกะไม่ออกนะคะเพราะว่าการเออคนนอกเนาะถ้าอยากจะเปลี่ยนก็ให้เขาไปตัดแล้วก็เปลี่ยนสายใหม่ได้ เราได้เหรียญโทเค็นมาแล้วนี่เป็นรูปเออที่เราจะคีบเลยนะแล้วก็เป็น
เหรียญโทเค็น
space แล้วก็เราจะเอาเหรียญโทเค็นมาเล่นโทเค็นก่อนนะ
เล่นเราจะเล่นตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ทุกคนอยากเล่นตัวใหญ่ แต่ว่าไม่ได้ทุกคนมันดูใหญ่กว่าก่อน
โอเคทุกคนเราจะได้โอกาสเล่นสองรอบเรามาตัวไหนดี
เอาตัวใกล้ๆตัวตัวนี้ไหมก็แล้วแต่เลย
ได้
เก็บไว้ข้างหน้าไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้แล้ว โอเคทุกคน ลองอีกรอบนึงกันเถอะทุกคน มองไม่เห็นเลยอ่ะ รีบการ์ดไม่ได้แล้ว
เสร็จแล้วเมื่อกี้เล่นเหมือนว่าเราจะแพ้ทุกคนแต่ว่าเราชนะ ขอบคุณที่
ของที่นี่ดีมากเลย ทำไมต้องคิดถึงมาสาม
โอเคค่ะเราสำรวจคิสขับกันเสร็จแล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย